มื้อนี้เฮ็ดแจ่วเด้อมื้อนี้ ตำแจ่วปลาร้าสูตรเด็ดเมืองอุดร โอ้ยขัว นี่อันมื้อนี้เครื่องที่ใส่ พริก พริกแห้งเฮาพริกแดงเฮาทอด ครึ่งครึ่งกิโลจ้ะ มะเขือเทศหนึ่งโล หอมกระเทียมครึ่งโลหอมแดงหนึ่งโล เนี่ย ปลาร้าตัวตัวหนึ่งโล โอ้ย โอ้ยพี่น้องเบิ่งแหน่ ซิมก่อนซิมก่อนค่ะ เอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ สุดท้ายเด้อจ้า ผักชี ผักชีอันบ้านเฮาน่ะนะ หอมหินๆน่ะ นี่โอ้ย หอมเขาหอมในโทรศัพท์พุ่นล่ะนี่ มันเด้อผู้ใดอยากเอาไปจ้ำก็มาเอาเด้อ ตำ แจกบ้านแจกเมืองนี่แหละ ตำไปฝากลูกสาวนำ อยู่ สุรินทร์ วันนี้แม่ก็เฮ็ดหลาย มันสิได้กินคือจั่งสิแม่นอัน วันนี้สิไปฝากทางบ้านโนนสูง จักกระปุกสองกระปุกอยู่ ผู้ท้องใหญ่ๆพุ่นล่ะสิได้กินเพิ่นมักหลายแจ่ว คุณต้นเฮา จะไปฝากคุณต้น ใช่กินโชดบ่
น่าเจริญใจสิโชค
เจริญชัยกิจโชคมักหลายแจ่วปลาแดก
อืม
โอ้ยตำอยู่กับน้ำลายไหล อุ้ยคักอีหลีพี่น้อง บ่ได้ตำขายเด้อจ้า ยายน้อยพาแซ่บบ่ได้เฮ็ดขาย เฮ็ดกินเฮ็ดแจก แซ่บอีหลี แซ่บบ่มีหม้องเว้าเลย อื้อ ผู้ใดอยากจำก็ ขี่รถจิ้วๆมาเลยเด้อ บ้านหลังท้ายซอยนี่แหละ ติดทุ่งนา มาเอามาเอาสิให้กินอยู่ ผู้ใดใจก็มาเลยอู้ย แซ่บนัวแซ่บนัวเอาแค่นี้เด้อจ้าเด้อ น้ำลายย่อย อือ
อืมโอเค
คนสุดท้าย
อืม